สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาเจออีกแล้ว มา นี่เพื่อนๆเห็นไหมนี่ สามสี่หน่อ ห้าหน่อ หกหน่อ เจ็ดหน่อ เอาเลย ไม่คุยแล้ว เอาเลยเนาะ เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้โห เพื่อนๆเอ้ย หน่อย ใหญ่ๆอวบๆเลย เห็นไหมคะ เดี๋ยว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  ตรงนี้อีก ตรงนี้อีก อันนี้คือยังเอายาก เออ มาทางนี้อีก ทางนี้มีสองสามหน่อ เออ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เรามีถังมาค่ะ ใส่ถังเลย อุ้ยนี่อีกหนอน อืม มาเพื่อนๆมาดูนี่อุ้ยนี่ก็หน่อใหญ่ เอาเลยหนึ่งสองสาม นี่ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ได้สามหน่อ สามหน่อสี่หน่อ สี่หน่อห้าหน่อ เอานี่อันนึง แม่หักเสียงแดงเอียดเอียดเอียด นี่ผมจะบิน หน่อเล็กไม่เอานะคะ ดับมัน เอา หมามาทำไมตรงนี้หมา หมาใครคะหมาใคร เอ้าหมาทำไมหมาเป็นคนไม่หมาเป็นหมาแบบนี้ หมา เจออีกแล้ว เจออีกแล้วเพื่อนๆจ๋าเจออีกแล้วอือ อืม เสียงเอียดอาดเอียดอาดอ๋ออ๋ออ๋ออย่าไหลลงไป ยังมีหน่อเล็กๆอีกหลายเนี่ย หน่อเล็กๆก็ยังมีอีกนะคะ นี่ค่ะเพื่อนนี่นะคะนี่ ใส่ถังใส่ถัง นี่เจอตรงนี้อีกแล้วโอ้โห รอยคนเขามาหักเนี่ย รอยคนเขามาหักเนี่ย เรามาทีหลังก็ยังพอได้อยู่นะเพื่อนๆนี่โอ้ย นี่ อืม กองไว้ก่อน ต้องใช้แรงปะทะ อืม ได้ไม่เบา ไม่เบานะจ๊ะ ไม่เบา แปดหน่อ เดี๋ยว อันนี้ไม่เอา แปดหน่อ ไปหา เออ เอา โอ้ย ข้างล่างนี่มีเพื่อนๆจ้ะ วายวายวาย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่นะคะ สี่นะคะ ห้า หก หกค่ะหก เจ็ด แปด อันนี้มีคนมาหักไปแล้ว อันนี้เน่า เน่านะคะ นี่หน่อเล็กคุมไว้ก่อน อืม อวบๆทั้งนั้นเลยค่ะ อวบอวบอวบ อวบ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  ไปต่อไปเลย นี่ แหมคิดว่าไม่มี สามหน่อฝั่งตรงนี้สามหน่อ จึงจึงจึง อืมโอ้สามหน่อ กำลัง งอกเลย อืม หนึ่งหน่อ สองหน่อ หน่อนี้น้อยเอาได้ไหม สามหน่อ เดี๋ยวดูข้างล่างที่มีไหม โอ้นี่ไง นี่ไงแอบอยู่นี่ไงเธอ เธออย่าแอบอยู่ตรงนี้นะคะโอ้ เรามาช้าไปเพื่อนๆมีคนมา เอาก่อนเราสาแล้ว ให้ตายเถอะ หนึ่งหน่อ นี่เจออีกแล้วนะเจออีกแล้ว อืม วันนี้ได้สองถังเพื่อนๆแต่ไม่ไม่เยอะเหมือนครั้งที่แล้ว เพื่อนๆชมนะคะ ชมผลงานของเรานะคะ ตัดยอดเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆจ๋าชอบคลิปนี้กด กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ Madam Kapi Tanner พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ